ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ ตอนนี้ก็ได้รีซีซั่น ซี เจ็ด เอส ยี่สิบ แล้วก็ RPA เก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการอัปเดตทุกคนในส่วนของการอัพ rank นะคะ เข้ามาดูกันได้นะคะทุกคน ก็จะมีของรางวัลนะคะ ก็อันนี้เหมือนเดิมเลย จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ ในส่วนของรางวัลซีซั่น Casual นะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ขอดูก่อน เป็นตราแบบใหม่นะคะ กรอบรูป เอ๊ะ เอ๊ะ กรอบก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้ทุกคน รางวัล Ultimate Royal นะคะ คืออะไร อันนี้รับได้เลย ขาดอีก ห้าร้อย แต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่า ระยะเวลาเท่าไหร่อ่ะ อืม ไม่บอก น่าจะเป็นต่อซีซั่นแหละ เพราะว่ามีกำหนดแบบไม่ใช่ถาวรนะคะ Supreme โอ้ แต่อันนี้ใดๆคือฉายา ฉายาเป็นแบบถาวรแดะ อู้ อันนี้ก็ถาวร เท่จังอะ อู้ อันนี้ก็ถาวรแดะ ว้าว เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห อันนี้คือน่าตื่นตาตื่นใจกว่าของรางวัล อาร์ พี ไง <laughs> Legend อู้ แต่อันนี้กับสีชื่อนะคะ น่าจะเลือกสีได้แหละ เห็นมีวงล้อสีด้วย จะเป็นต่อหนึ่งซีซั่นก็คือสามารถใช้ได้สองเดือนนะคะ แต่อันนี้ โอ้ ฉายาถาวรนะคะทุกคน น่าจะเป็นโหมด เนี่ยนะ ขอดูหน่อย ยังไม่เปิดนะคะ เปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสาม นะ โอ้ เอาเรื่องว่ะ ของรางวัลสุดๆอะ แล้วก็มาต่อกันที่ของรางวัล อาร์ พี กันบ้างนะคะ ก็ตามที่ได้สปอยไปเป๊ะๆนะคะ อืม สกินมงสกินหมวกเวลยี่สิบนะคะ มากดดูกันได้เลยทุกคน เวลสามสิบ สกินปืนถ้า อืม ยู ซี ที่จะได้รับนะคะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อย รวมๆแล้วมูลค่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี นะ skin ปืนอูซี่นะคะ เลเวลสองก็ใช้เศษท้ายห้าชิ้นนะ เลเวลสามใช้ท้ายหนึ่งชิ้นนะคะ ชอบท่าเต้นฟรีนี่แหละ สำหรับข้างบนนะ ใครที่ไม่ได้ปลดล็อก อาร์ พี นะคะ แถบรางวัลคำว่าฟรี แถวบนเนี่ย แถวแรกนะคะ ก็จะได้รับหมดเลย เพียงแค่เราไปทำพวกภารกิจอย่างเงี้ย แค่เล่นทุกวันอะไม่ได้ตั้งใจเล่น ภารกิจก็ผ่านแล้วนะทุกคน ของหูขี้ซีซั่นที่แล้วนี่ก็คือเต็มร้อยไวมาก หูขี้เปิดแบบทีละครึ่งนะคะ ก็คืออัปเดต พาสแบบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี ทีละครึ่ง ค่อยๆเก็บไป อืม เพื่อนๆชอบของรางวัลอะไรในรอบนี้กันบ้าง ใดๆคือก็คือ เดี๋ยวนี้ รางวัล Royal Pass เข้ามาทำแบบ ครบเซตอะของอะไม่ต้องไปหาอย่างอื่นมาใส่อีกอะไรเงี้ย เมื่อก่อนนี่คนละทางเลยนะ พวก skin หมวก skin กระเป๋ากับชุดอะไปคนละเส้นคนละทางเลย ถ้าใครจำได้นะ เมื่อก่อนบ่นบ่อยมาก ของรางวัล อาร์ พี หนึ่งร้อยนะคะ แม่สาวผีจีน ชุดสวยอยู่นะ แต่ก็มัน คล้ายๆทรงเดียวกับของญี่ปุ่นเนาะ คล้ายๆกัน คล้ายๆชุดเก่าด้วย อืม จริงๆก็แนะนำให้เปิดนั่นแหละ เพราะว่าของรางวัลมีเยอะมากนะคะ ของรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ย มูลค่านะคะ แต้มซีซั่นน่าจะประมาณหนึ่งร้อยกว่าแต้มเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่าของรางวัลซีซั่นนี้มีอะไรกันบ้าง ในส่วนของการสะสมนะ อืม มันคุ้ม คุ้มสำหรับคนที่อัปเกรดแบบธรรมดา แบบแพ็คเล็ก แบบแพ็คย่อยนะคะ เนี่ย สามร้อยหกสิบ ยู ซี คือโคตรคุ้ม คือได้ของฟรี นอกจากจะได้ของฟรีไม่พอ ยังได้คืนมาอีก หกสิบ ยู ซี คืนมายังไง เดี๋ยวดูนี่ หลังจากการรี อาร์ พี เนี่ย มันจะมี นี่เห็นไหมทุกคน โปรโมชั่นนะคะ เติมครบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี จะได้รับในส่วนของคูปองส่วนลดเพิ่มอีก หกสิบ ยู ซี นี่ กดรับเลย และนอกจากนั้นก็ยังได้ชุดฟรีอีกหนึ่งชุดด้วย เป็นชุดม่วงนะคะ คะแนนซีซั่นก็เพิ่มขึ้นด้วยอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอย่างที่บอกไป โอเค เดี๋ยวมาปลดล็อกกันก่อน อันนี้นะคะ ในส่วนของคูปองอ่ะ เอามาลดได้ทุกทุกอันเลย ทุกแพ็คเลย แล้วก็กรณีถ้าใครเนี่ยซื้อแบบแพ็ค Elite Pass ธรรมดาก่อนนะคะ เราสามารถอัปเกรดไปแบบ Elite Pass Plus ได้ทีหลังก็ได้นะ ยู ซี เขาก็จะหักลบกันไปนะคะ เพราะว่าในส่วนของ Elite Pass Plus เนี่ยเขาจะมีสิทธิพิเศษด้วยนะคะ เวลาปลดล็อกแล้วนะคะ เลเวลที่จะได้รับเนี่ย จะได้ถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด เลย แต่ที่มันขึ้นมา ยี่สิบสี่ มันจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มอีก สามร้อยหกสิบ นะคะ ก็คืออีก สาม แต้มจะบอกว่าแต้ม อาร์ พี เนี่ย หนึ่งร้อย แต้มเท่ากับ หนึ่ง เลเวลนะคะ การปลดล็อกก็แพ็ค Elite Plus Plus ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ของรางวัลเพิ่มเติมจะมีกรอบรูปนะ มีท่าเต้น ท่าเต้นฉลองกินไก่จะเป็นแบบธรรมดา ใครอยากมีเอฟเฟกต์ก็ไปอัปเกรดเอา อืม นอกจากนั้นก็ธรรมดา แล้วก็มันจะมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ กรณีที่เติมต่อเนื่องนะคะ แบบ Elite Plus Plus เนี่ย มันจะมี เอ่อ ในส่วนของใครที่ชอบเป็นแบบว่าเจ้าของเครื่องบิน หรือว่าใครชอบเก็บคะแนนเยอะๆเนี่ย มันจะมีแถบป้ายนะคะ เป็นสีทอง เติมครบติดต่อกัน หก ซีซั่นนะคะ หรือว่า หก อาร์ พี นะ ก็จะได้รับรางวัล แล้วก็ในส่วนของที่ได้บอกไปตอนแรกนะ ซื้อแบบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี โคตรคุ้ม นี่ทำให้ดูเลย มันจะใช้คูปองส่วนลดหักลบไปอีก หกสิบ ยู ซี นะคะ อปืดอปาดได้รับแล้วนะคะ เมื่อปลดล็อกแล้วเราจะได้รับ อาร์ พี เพียงแค่ หนึ่ง เลเวล แต่กรณีที่เราเก็บไปได้ถึงเลเวล สอง เราก็จะได้ของรางวัลไปถึงเลเวล สอง แต่ถ้าคุณไปปลดล็อกตอนคุณถึงเลเวลที่ เจ็ด คุณก็จะได้รับรางวัลถึงเลเวลที่ เจ็ด ก็คือแบบธรรมดานะคะ ปลดล็อกอะ สามร้อยหกสิบ ยู ซี กับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี จะได้รับ อาร์ พี หนึ่ง เลเวล คุณเก็บเลเวลถึงเลเวลไหนก็จะได้รับถึงแค่เลเวลนั้น แต่ถ้าสมมุติปลดแบบ Elite Plus Plus นะคะ ก็จะได้ถึงเลเวลนั้น แล้วก็บวกไปอีก ยี่สิบเจ็ด เลเวล นี่อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าอยากจะอัปเกรดไปแบบ Elite Plus Plus ก็จะเสียเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ยู ซี นั่นเอง ก็คือไม่ได้เสียแบบตอนแรกทั้งหมดนะ มันจะหักลบกันที่เราซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็ของหัวขี้เนี่ย ตอนนี้กดซื้อไปแบบปลดเลเวลหนึ่งถึงห้าสิบนะ ให้เราเนี่ยไปเก็บก่อน เก็บไปจนถึงเลเวลห้าสิบ เราจะได้รับ ยู ซี คืนมา สามร้อยหกสิบ ยู ซี แล้วก็นำส่วนนี้เนี่ยไปปลดล็อกต่อ สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ เราต้องไปเก็บถึง ห้าสิบ ก่อน เราถึงจะปลดล็อกได้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเก็บไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อย เราก็จะได้รับ ยู ซี คืนอีก สามร้อยหกสิบ ยู ซี นั่นเอง คุ้มไหม มันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆแล้วสำหรับการเปิด Royal Pass หรือว่าการเปิด อาร์ พี นะคะ ของรางวัล อาร์ พี ของเกม เราไปดูเกมอื่นได้ ไม่ได้แบบนี้นะ ไม่ได้เหมือนได้เหมือนได้ฟรีแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจ อาร์ พี นะคะ สำหรับใครที่ต้องการ อัพไปเลเวลร้อยแบบเร็วๆ ก็อย่างที่เคยแนะนำไป กดซื้อแพ็กกิจกรรม อาร์ พี หนึ่งกล่องต่อ หนึ่งพัน ยู ซี ต่อ หนึ่งพัน คะแนนต่อ สิบ เลเวลนะคะ ใครอยากได้กี่เลเวลก็นับไป สมมุติตอนนี้อยู่ที่เลเวลยี่สิบ เราอยากได้อีก แปดสิบ เลเวล เราก็ซื้อแพ็กกิจกรรม อาร์ พี ไป แปด กล่อง ก็จะเสียอยู่ที่ แปดพัน ยู ซี แล้วก็ แปดพัน ยู ซี เนี่ยจะได้รับคืนทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องไปทำภารกิจ อาร์ พี ก่อนนะ เมื่อทำภารกิจ อาร์ พี ครบทุกๆ หนึ่งพัน แต้มนะคะ ความก้าวหน้าการคืนแต้มก็จะได้รับคืน หนึ่งพัน ยู ซี นั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องงงนะว่าในส่วนของคะแนนด้านบนนะคะ เป็นคะแนนแต้มของ อาร์ พี นะ ทำไมไม่ขึ้น ก็เพราะว่าคุณไปซื้อแพ็กกิจกรรม อาร์ พี นะคะ คะแนน อาร์ พี มันก็จะไปอยู่ในส่วนตรงนั้นแทน ถ้าสมมติคืนแต้มจนครบ แปดหมื่น แต้มไปแล้วเนี่ย คะแนนตรงแต้ม อาร์ พี มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปทำภารกิจ ไม่น่างงหรอก มันไม่มีอะไรให้งง เออ นี่ไง <laughs> อันนี้จะเป็นสิทธิพิเศษนะคะ สำหรับ Royal Pass นะ อ่า การเปิดต่อเนื่องแบบ Elite Pass นะคะ ก็จะได้เป็นแฟนตัวจริง Royal Pass อันนี้จะเป็นฉายานะ แต่ถ้าใครนะคะ ปลดล็อกแบบ Elite Pass Plus เนี่ย สองครั้งนะคะ ติดต่อกัน สอง อาร์ พี ก็จะได้รับเป็นแถบชื่อนะคะ สีฟ้า แต่ถ้า หก ครั้งก็จะได้เป็นแถบชื่อสีทอง อันนี้อยู่ที่เปิดแบบเนี่ย Elite Pass นะคะ สองครั้งแล้วก็ได้อย่างนี้ แต่ถ้าใครอยากได้รางวัลทั้งสองแบบก็เปิดแบบแรกก่อน แล้วก็ค่อยไปอัปเกรดเป็นแบบหลังนะคะ เป็นแบบแพ็ค Elite Plus Plus นั่นเอง ของรางวัลเพิ่มเติมก็จะมี Emotion นะคะ
If you keep missing your shots,
มีครบแล้วก็ เป็นคูปองสองชิ้น
I'm gonna kill
คูปองเกลือ
you.
นอกจากนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ แล้วก็นะคะ ทีม อาร์ พี นะ ก็สร้างทีม อาร์ พี หรือว่าไปอยู่ทีมกับผู้เล่นอื่นก็ได้นะคะ นี่เราก็สามารถเชิญเลยก็ได้ เรา อาร์ พี หนึ่งอยู่ไง สมาชิกรวบรวมได้ทั้งหมด ยี่สิบ คน แซวคนนะเจ้า ของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะคะ ตามที่เราสะสมไป คะแนนโบนัส อาร์ พี อย่าลืมกดรับด้วยนะ อันนี้ได้มา หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นี่ก็คือตีไป หนึ่ง อาร์ พี หนึ่ง เลเวลนะคะ หนึ่งร้อย แต้มเท่ากับ หนึ่ง เลเวล จำไว้แค่นี้เลย แล้วก็ร้านค้า อาร์ พี อืม มีระเบิดไฟมาขายนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี ปลดล็อกตอนเลเวล หกสิบ อันนี้หุ่นปั้นของแต่งบ้านนะ ถ้าเต้นถ้าใครไม่ได้ซื้อแบบแพ็คใหญ่นะคะ ก็ต้องมาซื้อตอน อาร์ พี ห้าสิบ เสียอยู่ที่ หกร้อย ยู ซี ทรงผมก็ยังอยู่นะ อืม อันนี้ก็เป็นท่าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ปลดล็อกตอนเลเวล แปดสิบ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ยู ซี แล้วก็นี่สำหรับไปอัปเกรดท่าให้มีเอฟเฟกต์นะคะ ราคาอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มคะแนน อาร์ พี หรือว่าสามารถไปกดซื้อได้ในร้านค้านะ ทรงผมอันนี้ก็ยังอยู่ปลดล็อกตอนเลเวล สามสิบ นะคะ ผมแกะ ของรางวัล อาร์ พี ที่กลับมานะคะ ก็เป็นของซีซั่นเจ็ด ซีซั่นแปด สิบสี่ สิบหก อืม ของรางวัลเก่าๆ สำหรับใครที่พลาดนะ ก็ลองมาสุ่มนะคะ สามารถใช้ ยู ซี หรือว่าคะแนน อาร์ พี ก็ได้ จะปลดล็อกตอน เลเวล หนึ่งร้อย ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ ทุกคนหูขี้ลืมไปนะคะ เกี่ยวกับคะแนนสะสมคอลเลกชันนะคะ ที่บอกว่าในแต่ละซีซั่นน่ะ ของรางวัลซีซั่นนะคะ ก็เข้าไปที่คอลเลกชันเลเวลนะคะ เนี่ย ของรางวัลซีซั่นจะอยู่ตรงนี้ เขาจะรีทุกซีซั่นเลย ให้เก็บคะแนนไปนะคะ แล้วก็มากดรับ เก็บคะแนนยังไงนะคะ เคยสอนไปแล้วเนาะ ก็ ก็คือเราจะต้องไปสะสมพวกไอเทมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากของฟรี หรือว่าสุ่ม หรือว่าการอัปเกรดปืน การอัปเกรดรถ การทำอะไรเงี้ย ที่ได้มาซึ่งไอเทมนะคะ ซึ่งเป็นแบบถาวรด้วยนะ ไอเทมที่เราได้มา มันถึงจะมีคะแนนเพิ่มมานะคะ ของแต่ละซีซั่นก็เก็บคะแนนไป แล้วก็จะได้รับของรางวัล อันนี้ก็จะรีทุกซีซั่นเลย คะแนนในส่วนของการแชร์ชุดกับเพื่อนนะคะ หน้าล็อบบี้ แล้วก็ตราประทับ แล้วก็ฉากทีมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบชั่วคราว หกสิบ วัน ใครอยากได้ถาวรก็ไปสุ่มของในวงล้อทองถัดไป ก็ประมาณนี้แหละ ไปเละ <laughs>